ครับก็เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็วัดกุดคูณนะครับท่านกำลังพรมน้ำมนต์ก็หลังจากนี้ผมก็คงจะเป็นการกล่าวขอบคุณนะครับเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะมีตัวแทนนะครับจะมีการถวาย ผ้าไตรนะครับแล้วก็เป็นการที่เราได้มีโอกาสมาทำบุญแล้วก็ได้ทำทานด้วยนะครับที่บอกว่าได้ทำทานหมายถึงนี้ครับว่าพอดีคราวที่แล้วที่ทาง จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงนะครับที่ประสบกับอุทกภัยเนี่ยก็ได้มีผู้ใจบุญนะครับได้มา มอบปัจจัยนะครับให้ทางโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์เราได้ไปดำเนินการนะครับ ก็เป็นร่วมแสนบาททีเดียวครับแล้วก็เป็นที่น่ายินดีครับว่า ก่อนไม่กี่วันนี้นะครับท่านก็ได้มอบเงินมาให้อีกนะครับ สามหมื่น บาทครับนะครับก็รวมกับทุนปัจจัยที่เรามีอยู่ทั้งหมด สี่หมื่น บาทนะครับก็อ่ะเดี๋ยวช่วงที่ฟังนี้นะครับเดี๋ยวทางฝ่ายโภชนากรของเราก็จะได้บริการท่านด้วยอาหารว่างนะครับก็ผมผมจะพูดไม่นานหรอกนะครับพูดนิดหนึ่งนะครับ ก็รวมทั้งหมด สี่หมื่น บาทในวันนี้นี่ก็ได้ รบกวนนะครับให้ทาง เจ้าของพื้นที่นะครับก็คือทางรพสตหนองกินเพลนะครับได้เชิญทั้งสองท่านก็คือเป็นอสมครับที่ประสบภัยไปด้วยนะครับดังนั้นก็ต้องถือว่าเป็นน้ำใจที่โดดเดี่ยวครับเพราะว่าไหนจะต้องออกไปช่วยคนอื่นแล้วยังต้องประคองจิตใจของตัวเองด้วยนะครับในวันนี้ก็เลยหลังจากที่ผมกล่าวนะครับผมจะขออนุญาตนะครับได้ เป็นตัวแทนในการมอบนะครับเพื่อที่นะครับเพื่ออยากให้อยู่ในพิธีครับเพราะว่าจะเห็นได้ว่าทางพระเดชพระคุณนะครับสมเด็จพระมหาวีรวงศ์ท่านก็จะได้ปลื้มว่าในวันนี้นอกจากเราได้ทำบุญแล้วเราก็ได้ทำทานก็คือสงเคราะห์ชาวโลกไปด้วยนะครับ ครับ
ครับ
ขอ
อันดับแรกนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งยังนะฮะยังก็คือ เดี๋ยวครับคือท่านไม่เห็นหน้าผม
นะครับผมจะได้ประกาศรายชื่อ
โอ้เดี๋ยวก็บังเอิญอยู่ทุกมุมไม่ได้ครับดังนั้นขออนุญาตยืนตรงนี้แล้วกันนะครับเอาละครับก็ ผมในนามของโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์นะครับในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าขอกราบขอบพระคุณนะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่เริ่มจากพระเดชพระคุณนะครับพระธรรม ทัชมุนีนะครับเจ้าวาดวัดปทุมวนารามราชวรวิหารกรรมการมหาเถรสมาคมนะครับซึ่งจริงๆท่านมีภารกิจมากนะครับและนอกจากนี้ก็มีพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเจ้าวาดวัดสุปัตตนารามหลวงพ่อเจ้าวาดวัดหลวงหลวงพ่อเจ้าวาดวัด มหาวนารามนะครับรวมทั้งหลวงพ่อเจ้าวาดวัดกุดคูณนะครับวัดป่าหัวดอนนะครับแล้วก็อีกหลายๆวัดในวันนี้นะครับซึ่งพิธีกรรมอย่างที่บอกครับว่านอกจากจะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์แล้วยังมีพิธีพุทธาภิเษกแล้วก็ การนั่งปกอธิษฐานจิต นะครับ สิ่งที่ผมคิดว่าเราทุกคนวันนี้ดีใจก็คือการที่เราได้ แสดงกตัญญูกตเวทิตาคุณนะครับ ต่อผู้มีพระคุณนะครับ อย่างที่มีคำกล่าวไว้ว่าความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีนะครับ งาน แล้วก็ที่ต้องขอบคุณด้วยก็คือขอบคุณ แขกผู้มีเกียรตินะครับ ซึ่งวันนี้อาจจะกล่าวนามไม่หมด ไม่ว่าจะเป็นจากทั้งจากทางจังหวัดอุบลราชธานีเอง จังหวัดกรุงเทพมหานคร และก็จังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่ได้เดินทางมาร่วม นะครับ และที่สำคัญที่สุดครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางคณะทำงานนะครับ ของทางพระศรีมหาโพธิ์ แล้วก็ พี่น้องของเราส่วนหนึ่งที่มาร่วมงานไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่ายังต้องปฏิบัติหน้าที่อยู่ นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ หากวันนี้หากตกบกพร่องประการใดนะครับ ก็ขอประพาสขอน้อมรับไว้คนเดียวนะครับ แต่ว่าน้อมรับคำแนะนำนะครับ เพื่อที่จะนำไปปรับปรุงนะครับ ใช้ในโอกาสต่อไปนะครับ แล้วความมุ่งหวังของเราก็คือการที่เรา ที่เรียกว่าปูชาปูชนี ปูชานังปูชนียานังนะครับ คือการบูชาบุคคลที่ควรบูชานั้นนะครับ การบูชา ด้วยสักการะด้วยอามิสแล้วเราก็จะปฏิบัติบูชานะครับ นั่นคือการน้อมนำคำสอนนะครับ ของพระเดชพระคุณท่านรวมทั้งพระสงฆ์หรือว่าครูบาอาจารย์ครับ เพื่อพัฒนาโรงพยาบาลนะครับ และก็พัฒนาสังคมต่อไปนะ ให้สมดังที่อาจารย์อาคมได้บอกว่าอุบลราชธานีนะครับ ราชธานีแห่งธรรมใช่ไหมครับ นครแห่งเทียน นครแห่งธรรม นะครับ แล้วก็ในโอกาสหน้านะครับ ถ้ามี งานดีๆแบบนี้อีกนะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ กราบนิมนต์พระเดชพระคุณทุกรูปนะครับ ได้กรุณาเมตตามาให้ ถ้าวันนี้ผิดพลาดสัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เที่ยวหน้าก็จะได้ขอแก้นะครับ ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ กราบขอบคุณครับ ทีมงานเตรียมปรบมือนะครับ ไม่เป็นไรครับ อันในช่วงนี้ขออนุญาตนะครับ ก็ ขอเชิญทางผู้รับมอบนะครับ ทุนปัจจัยนะครับ จาก เชิญทางด้านนี้เลยครับนะครับ ขอเวลาสักสองนาทีครับ อยากให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ ถึงสิ่งที่เรียกว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะครับ วันนี้พระศรีมหาโพธิ์ได้ทำหน้าที่เป็นเพียงสะพานบุญนะครับ เดี๋ยวขอเชิญท่านรองผู้อำนวยการเนี่ยนะครับ มาเป็นตัวแทนในการมอบให้ต่อหน้าพระเดชพระคุณท่านเลยนะครับ จะได้เห็นว่า วันนี้เราก็ได้มีการมอบปัจจัยนะครับ ให้ทั้งหมดสามรายการเอาเชิญทางท่านผอ.ลุงตุ่มด้วยครับนะครับ กรมสุขภาพจิตเรามีสองหน่วยงานนะครับ ในจังหวัดอุบลราชธานีดูแลห้าจังหวัดครับ ก็มีโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ อ๋อด้านนี้ครับครับหน้าองค์เลย องค์สมเด็จเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวขอ อ่าเดี๋ยวทาง ทางรองมายืนด้านนี้นะครับ อ่าทางผู้รับมอบและทางขอตุ่มยืนตรงนี้ ครับวันนี้ก็มีอสมอันนี้เป็นอสมสองท่านใช่ไหม
ครับมีสามรายการด้วยกัน
อ๋อ ครับครับ ก็ อ่าเดี๋ยวขอมอบให้ทาง โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลนะครับ สุขภาพ <laughs> ตำบลนะครับหนองกินเพลครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ครับโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ครับและชมรมหลังคาแดงเพื่อเพื่อสังคมนะครับ บริจาคบูรณะซ่อมแซมรพสตหนองกินเพลครับจำนวน หนึ่งหมื่น บาทครับ อันดับที่สองนะครับ มอบเงินเป็นกำลังใจให้แก่อสมนะครับ ผู้ประสบภัยนะครับ คุณปราณีเจริญบุตรนะครับจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ เยอะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับขอประทานโทษคนรับตกใจนะครับคนรับตกใจ นะ
ไม่เป็นไรครับผอ.ไม่เครียดแต่ถ้าบอกว่ามอบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ครับผมต่อไปนะครับ มอบให้กับอสมครับผู้ประสบภัยอีกท่านหนึ่งครับ คุณสมคิดทิมัจฉาครับ จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
ครับนิมนต์ กราบอนุโมทนา
วัดกุดคูณนะครับ หรือที่เรียกกันว่า หลวงปู่รอดนะครับผม ก็กราบนิมนต์
โล พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภคะ มาตาปิตุปฐานัง ขอ อากราบคารวะครูบาอาจารย์ จากวัดหลวงวัด มหามารารามวัดสุบัตินาราม และวัดบ่อแก้วคุณดี วันนี้ อาตมาภาพ ได้มาร่วมงาน พุทธาภิเษก รูปเหมือนสมเด็จ พระมหาวีรวงศ์ ติสโสอ้วน ท่าน เป็นคนชาวอุบลของเรา ตั้งแต่ท่านยัง ยังไม่ได้ ละไป ท่านมีคุณูปการ ต่อโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์ของเรา ได้ถวายได้ว่าได้มอบก็ได้ที่ดิน ที่นี่ เป็นสร้างโรงพยาบาล ที่เราได้อาศัยทุกวันนี้ ทางผอ.ท่านก็มีความระลึกถึงเรียกว่า เป็นคน ระลึกถึงครูบาอาจารย์ที่มีคุณูปการต่อสถาบัน หรือต่อ สถานที่ของเราในวันนี้จึงได้จัดงานพุทธาภิเษก เพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่คณะเรา ในโรงพยาบาลด้วย หรือ คนป่วย มาจากทิศสานุทิศ จะได้มากราบไหว้บูชาคุณของท่านนั่นเอง สมดังที่อาตมาภาพได้กล่าว เบื้องต้นว่าพุทธบูชา มหาเตชวันโต ธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภคะมาตาปิตุอุปฐานัง มีความหมาย ที่ คณะท่านผอ.ได้จัดขึ้นมาวันนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคล เพื่อความเป็น เอ่อเขาเรียกว่าความขลัง ความดี ที่เอาท่านมาประดิษฐานไว้ ในที่โรงพยาบาลของเราเพื่อจะได้บูชาคุณพระสงฆ์ด้วย บูชาคุณพระพุทธเจ้าวันนี้ พวกเราได้เต็มเต็ม บูชาคุณพระธรรมพวกเราก็ได้เต็มเต็ม บูชาคุณพระสงฆ์พวกเราก็ได้เต็มเต็ม บูชาคุณมารดาบิดาก็ได้เต็มเต็มวันนี้ พวกเรามาบูชาคุณห้าประการด้วยกัน บูชาคุณพระพุทธเจ้า พวกเราเกิดฤทธิ์เกิดอำนาจ มีวาสนาสูงส่งนั่นเอง บูชาคุณพระสงฆ์ บูชาคุณพระธรรมเกิดปัญญาญาณ บูชาคุณพระสงฆ์เกิดลาภ บูชาคุณมารดาบิดา ได้สิ่งดีๆทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเอง ดังนั้นมีความหมาย มีที่ไปที่มาเหมือนกันดังนั้นพวกเราชาวพุทธ เราได้ทั้งอำนาจ ได้ทั้งปัญญา ได้ทั้งลาภ ได้ทั้งของดีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่เกิดมานั่นเอง คือพวกเราบูชาคุณพระพุทธเจ้า มีอำนาจมีฤทธิ์เหล่านี้เป็นต้น บูชาคุณพระธรรมเกิดปัญญาญาณเฉลียวฉลาดเฉียบแหลมนั่นเอง บูชาคุณพระสงฆ์ก็เกิดท่านเป็นพระสุปฏิปันโน ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เราก็มาบูชาคุณของท่าน เราก็จะได้เกิดสิ่งดีๆแก่ชีวิต มีเงินมีทอง มีวัตถุเข้าของไม่อดไม่อยาก เป็นคหบดีเศรษฐีได้ ก็บูชาคุณพระสงฆ์นี้เอง และบูชาคุณมารดาบิดาก็อายุมั่นขวัญยืน ดังนั้นพวกเราท่านผอ.พร้อมคณะ ทุกฝ่ายมาจัดงานในวันนี้ ก็รู้สึกว่าทำถูกต้องตามคลองของธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่บัญญัติให้พวกเราทำแต่ความดีนั่นเอง เกียรติทุกข์รักสุขทำแต่ความดี พวกเราในวันนี้อาตมาภาพขออวยพรให้คณะเรา ที่จัดงานทุกฝ่าย ทุกท่านในวันนี้ตลอดท่านผอ.พร้อมคณะ จงมีแต่ความสุข ความเจริญ เจริญด้วยอายุ วันนะ สุขะพละทุกท่านทุกคนเทอญ